ค่ะ
อีกเรื่องหนึ่งครับช่วงนี้ใกล้กับช่วงเข้าพรรษาแล้วนะฮะสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับช่วงเข้าพรรษาเนี่ยนอกจากการทำบุญ
อา ใช่ค่ะ ค่ะ
ถวายเทียนแล้วก็จะมีอีกเรื่องที่มีการรณรงค์อย่างต่อเนื่องนะครับก็คือการงดเหล้าเข้าพรรษานะครับซึ่งที่อำเภอภูเพียงจังหวัดน่านนะครับ ประชาชนชาวบ้านนะมีการรณรงค์งดเหล้างดบุหรี่นะครับปลอดอบายมุขนะฮะแล้วก็สร้างสังคมสุขสมนะให้ตนเองและครอบครัวงดเหล้าเข้าพรรษาครับ นายพงศินผาลาในอำเภอภูเพียงครับนำชาวบ้านอำเภอภูเพียงแล้วก็กำนันผู้ใหญ่บ้านร่วมรณรงค์ในโครงการในอำเภอชวนชาวบ้านงดเหล้าบุหรี่อบายมุขสร้างสุขให้สังคมตนเองและครอบครัวงดเหล้าเข้าพรรษาโดยสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพหรือว่าสสสใช้โอกาสนี้นะครับรณรงค์เชิญชวนประชาชนทั้งชาวพุทธและก็หลายๆศาสนาเนี่ยร่วมกันลดละเลิกเครื่องดื่มแอลกอฮอล์และอบายมุขต่างๆครับเป็นการใช้ต้นทุนทางวัฒนธรรมมาต่อยอดและกำหนดให้ทุกวันเข้าพรรษาเป็นวันงดดื่มสุราแห่งชาติครับโดยในปีนี้นะครับช่วงก็จะอยู่ระหว่างวันที่ สิบสี่ กรกฎาคมถึง สิบ ตุลาคมครับประกอบกับในสภาวะสภาพเศรษฐกิจในปัจจุบันที่กำลังอยู่ในช่วงฟื้นฟูหลังการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า นะครับแล้วก็มีปัญหาด้านค่าครองชีพที่สูงขึ้นอาจจะทำให้เกิดภาวะความเครียดได้นะในสังคมดังนั้นจึงต้องให้กำลังใจกันและกันนะครับแล้วก็ปรับเปลี่ยนวิถีชีวิตครอบครัวให้สามารถต่อสู้กับวิกฤตต่อไปได้ครับ
ในการนี้นะคะนายอำเภอภูเพียงยังมีการมอบตู้ราชสีห์ค่ะรับเรื่องร้องทุกข์ให้กับกำนันผู้ใหญ่บ้านจำนวน หกสิบเอ็ด หมู่บ้านและมอบใบประกาศเกียรติคุณคนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีดีเด่นประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และศูนย์จัดการศัตรูพืชชุมชนตำบลมวกตึ๊ดอำเภอภูเพียงอีกด้วยค่ะโอ้โหชอบมากนะคะมอบตู้ราชสีห์รับเรื่องร้องทุกข์นะคะแบบนี้ก็ยิ่งใกล้ชิดกับพี่น้องประชาชนในพื้นที่มากยิ่งขึ้นด้วย
อืม ครับ ครับก็เป็นการช่วยกันแก้ไขปัญหาเรื่องของการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์แล้วก็ไปก่อเหตุต่างๆนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ